สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้ปรากฏขึ้นมาแสดงว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความเป็นแบบเหมือนมีความมั่นคงมีความมั่นใจกับตัวเองมากขึ้นมีในลักษณะของความหวังสิ่งดีๆมากขึ้นกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาเติบโตและไปข้างหน้าได้ดีขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าราชินีถือไม้เป็นคนที่สามารถแบบควบคุมในเรื่องของภาวะอารมณ์ภาวะจิตใจความรู้สึกกับความโดดเด่นความมั่นคงกับในเรื่องของ passion ตัวเองแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของ passion ให้กับคู่ครองคนรักที่ดีด้วยดังนั้นนะครับราชินีถือไม้ขึ้นมาแสดงว่าถือว่าเป็นโอกาสนิมิตหมายที่ดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆเลยหรือบางคนอาจจะคบอาจจะดิวอาจจะดูอยู่กับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีธาตุไฟนะครับก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางประมาณนี้ได้เช่นกันเนาะก็อยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่สามารถโดดเด่นและควบคุมในเรื่องของความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับมีความโดดเด่นมีการแบบกระตือรือร้นกับความรักความสัมพันธ์นะครับที่มีทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเรามากขึ้นด้วยเช่นกันอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เรากับเขาเนี่ยอยากจะให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีเนี่ยบอกเลยว่ามันมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้าง ดูสดใสมากขึ้นนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไพ่บอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับตัวคุณเองอาจจะได้รับในเรื่องของความรักความสุขความหวังที่ดีถึงขั้น10เหรียญเลยทีเดียว10เหรียญเนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมีความสุขมีความหวังกับสิ่งต่างๆ10เหรียญเนี่ยจริงๆมันหมายถึงการมีครอบครัวการมีความสุขความสมหวังความมั่นคงนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา10เหรียญมันก็เกือบจะเหมือน10ถ้วยเลยนะครับแต่10เหรียญเนี่ยมันมีความต่างจาก10ถ้วยตรงที่ว่า10เหรียญมันคือความบริบูรณ์ความมั่นคงด้วยแต่10ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีความแบบเต็มฟูหัวใจนะครับแต่10เหรียญเนี่ยมันมีคุณค่านะครับมันจะต่างกันนิดนึงเนาะแต่ยังไงความหมายก็คล้ายๆกันก็คือ successful กับความรักความสัมพันธ์มีไพ่คิงถือเหรียญมาด้วยแปลว่าตัวคุณเองกับเขาสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงต่อกัน ราชาถือเหรียญขึ้นราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะใครบางคนอาจจะคุยอาจจะคบอาจจะดิวอยู่มันก็จะมีการพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่แบบ positive แบบบวกบวกบวกเลยทีเดียวนะครับมีการเติบโตการพัฒนามีความมั่นคงในเรื่องของสภาวะจิตใจเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆสามารถที่จะเหมือนกับเราไม่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไปมีความมั่นใจมีความรู้สึกกับสิ่งที่ดีนะครับอดทนจริงใจมั่นคงนะครับต่อกันและกันแล้วความสุขความสมหวังของคุณก็จะรออยู่ที่10เหรียญนั่นเองดังนั้นบอกเลยว่าความมั่นคงของคุณมาเต็ม10เลยนะครับแสดงว่าคุณสามารถที่จะโฟกัสตัวเองเนี่ยไปในทิศทางที่ดีเป็น positive ไปในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีความหวังใหม่ๆนะครับมีความมั่นคงดีๆกับในเรื่องของอนาคตเป็นการวางแผนนะครับเพื่อที่เราจะได้มีความสุขในเรื่องของการเป็นครอบครัวการลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเกิดการพัฒนามีความโดดเด่นนะครับในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารกันมากขึ้นมีไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้น หนึ่งไม้เนี่ยมันคือ passion มันคือความรู้สึกมันคือการแบบมีแรงบันดาลใจมี inspiration สิ่งต่างๆกับในเรื่องของความรักที่ลงตัวความรักที่มันเป็นการเติบโตการพัฒนาการผลิดอกออกผลมันเหมือนกับ เรามาถึงณจุดที่มันกำลังจะมีการเติบโตและฟื้นฟูนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันไปในทิศทางที่มันมีการแบบตอบโจทย์และมีความหวังใหม่ๆสิ่งดีๆเหมือนราชินีถือไม้ราชินีถือไม้เนี่ยมันมีปริศนาความเปรียบถ้าใครเรียนไพ่ยิปซีมานะครับจะรู้ว่าราชินีถือไม้จะมีดอกทานตะวันด้วยดอกทานตะวันเนี่ยมันเปรียบนะครับเหมือน ดวงอาทิตย์เป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์และก็เป็นตัวแทนของความหวังความสำเร็จความ success ด้วยแสดงว่าเรามีสามารถที่จะมีความโดดเด่นนะครับมีในเรื่องของ passion กระตุ้นใจของเขาได้ทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับตัวเราทั้งตัวเราทั้งตัวเขามีการเติบโตมีการพัฒนามีการมองการไกลมากขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีเราอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการตัดสินใจจนเกินไปเพราะถ้าเกิดเราใช้อารมณ์จนเกินไปเนี่ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะเข้ามาแทนที่นะครับแต่ถ้าเราพยายามใจเย็นและรอคอยนะครับสองไม้มาแปลว่าเราต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยในบางคนอาจจะส่องนะครับแต่อยากจะบอกนิดนึงว่าการส่องเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบสองจิตสองใจอาจจะไปเจอข้อความอาจจะไปเจอเขากดไลค์กด love บางคนที่อาจจะดูเป็น negative กับตัวเราอันนี้อยากจะบอกว่าถ้าอ่อนไหวอย่าส่องแต่ถ้าไม่อ่อนไหวโอเคคุณรู้สึกว่าก็แค่กดไลค์ก็แค่กด love มันเป็นเรื่องคนปกติอะไรแบบเนี้ยโอเคอันเนี้ยคุณส่องได้นะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปส่องอยู่กับปัญหากับอุปสรรคใดๆเนี่ยมันจะเริ่มสร้างความรู้สึกที่มันดู มีความวิตกความกังวลเข้ามาแทรก2ดาบนะครับหรือบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ชัดเจนกับเราเหมือนกับเขาไปกดไลค์ไปกด love คนนั้นนี่อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะมันก็จะทำให้เราค่อนข้างดู2จิต2ใจดู negative กับในเรื่องของความสัมพันธ์เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะหรือเขามี something บางอย่างหรือเปล่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้เกิดความกดดันนะครับก็คือไพ่ The Hangman เนาะ Hangman มานะครับก็คือแปลว่าเรากำลังวิตกกังวลแล้วก็กดดันแล้วก็เครียดอยู่กับความรู้สึกที่เราอาจจะไปส่องเขาหรือไปดูเขาแล้วก็ไปตามเขาในบางครั้งคำว่าตามแปลว่าส่งข้อความนะครับไปหาเขาบ่อยขึ้นโทรไปหาบ่อยขึ้นหรือไปแบบเหมือน ทำให้เขา มีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ไปเรียกร้องกับความสัมพันธ์เอาง่ายๆมันคือความกดดันเนาะอยากจะบอกว่าบางทีความรู้สึกไม่มั่นใจเราต้องการให้เขาเคลียร์กับความสัมพันธ์ถูกไหมเพราะเราต้องการความชัดเจนนะครับเพราะ2ดาบเนี่ยมันไม่ชัดเจนอยู่แล้วสังเกตดูผู้หญิงคนนี้กำลังถูกปิดตานะครับไขว้ดาบอยู่มันเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่เหมือนกับว่าดาบมันไม่สมควรที่จะไขว้กันอยู่แล้วแต่เมื่อมาไขว้กันแปลว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจนะครับผิดทิศผิดทางอะไรแบบนี้การคิดเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยค่อนข้าง เนกาทีฟนิดนึงเนาะแต่อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะชาวราศีมิถุนลัคนาเมถุนนะครับ บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้จริงนะมันอาจจะมีความรู้สึกผิดใจกันทะเลาะกันได้บ้างในบางครั้งเพราะดาวคู่ของคุณเนี่ยโคจรร่วมกลุ่มกับดาวราหูใช่ไหมครับพฤหัสกับราหูเนี่ยคือความคิดที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับคนหนึ่งคืออินจัดไปทางโลกอีกคนหนึ่งอินจัดไปความถูกต้องความมั่นคงเกินไปมันเลยทำให้สองฝ่ายเนี่ยคิดต่างเห็นต่างกันมันเป็นจังหวะชั่วครั้งชั่วคราวนะครับเดือนนี้คือ คำพยากรณ์เนี้ยจะอยู่ในช่วงเรนจ์ประมาณต้นเดือนกันยาใช่ไหมครับแต่เดือนตุลาเนี่ยกลางเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยความรักของคุณจะคลี่คลายความรักของคุณจะโดดเด่นมากๆจะปังแบบสุดๆนะครับให้คุณอดทนตั้งใจช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงวัดใจช่วงทดสอบใจนะครับถ้าเราไม่อยากมีปัญหาก็อย่าส่องดีกว่านะครับหรือพยายามอดทนรอคอยไปในสิ่งที่เราไม่ต้องส่องมันน่าจะเป็นทาง positive thinking กับเรามากกว่าแต่อะไรที่มันเป็นปัญหาให้เราต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้อง กดดันเนี่ยให้เราค่อยๆฟื้นฟูไปเนาะแล้วตัวคุณเองอาจจะหาทางออกหาทางแก้ได้บางคนอาจจะเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เป็น long distance relationship เพราะว่ามันมีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น The Chariot เนี่ยเป็นอะไรที่เรากับเขาเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกในเรื่องของความรักที่มันเป็นทางไกลแล้วเราอ่ะมีความรู้สึกไม่มั่นใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา เขาเรียกว่าไงเดียเหมือนเราไม่รู้แหละว่าเขาคิดอะไรทำอะไรถูกไหมครับมันเป็นความรู้สึกที่เราได้แต่ส่องเขาอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่เราเป็นรักทางไกลบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องให้เวลากับการอดทนการรอคอยสิ่งที่คุณทำได้ในทางรักทางไกลคืออะไรครับบริหารเสน่ห์ตัวเองทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่านะครับทำให้ตัวเองดูดีมีความหวังหนักแน่นมั่นคงนั่นคือสิ่งที่คุณควรทำนะครับเพราะมันเป็นทางไกลเนาะเราก็ต้องพยายามประคับประคองใจของตัวเราเองปรับมุมมองปรับ mindset นะเพราะเราอยู่ไกลเขาเราไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกว่าอะไรคือจริงอะไรไม่จริงแต่สิ่งที่เราควรทำได้คือการปลดปล่อยนะครับมีไพ่ใบนี้คือ The Judgment แล้วก็เป็นไพ่ The Star คุณอาจจะมีความหวังใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับถ้าเราปลดปล่อยได้จากไพ่ The Judgment เนี่ยเราจะสามารถเห็นแสงสว่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือสามารถที่จะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนเป็นแรงผลักดันให้กับตัวเราอะไปสู่ความสำเร็จหรือความรักความสัมพันธ์ที่ดีกว่าหรือเราสามารถที่จะมีความหวังใหม่ๆที่เราสามารถที่จะเยียวยาแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังในสุดท้ายหรือท้ายที่สุดเพราะมันมีไพ่10เหรียญมาการันตีอยู่แล้วยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวเพียงแต่เราก็ต้องพยายามเชื่อใจกันนะครับลดแรงปะทะแรงขัดแย้งกันหรือปัญหาที่มันไม่ลงตัวก็เคลียร์มันไปเนาะเราก็ต้องพยายามเคลียร์ใจตัวเองด้วย Judgment คือการปล่อยวางคือการแบบ เคลียร์ปัญหาหรือ The Star มันคือความหวังที่เราต้องโฟกัสไปข้างหน้าอนาคตน่ะไม่มีใครรู้หรอกแต่มันเป็นความหวังที่เราจะไปถึงถูกไหมมันเป็นโกมันเป็นจุดเป้าหมายมันคือ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะมีพลังงานกับการขับเคลื่อนไปข้างหน้าเช่นบางคนนะครับ commitment แล้วก็อยากจะได้ในเรื่องของงานมั่นหมายงานแต่งงานนั่นคือ goal ของคุณอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่านั่นคือ goal ของคุณคุณก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องขับเคลื่อนตัวเองเนี่ยไปในทิศทางนั้นเพื่อให้ถึงจุดเป้าหมายความรักความสัมพันธ์แต่วงเล็บและขีดเส้นใต้และกาดอกจันเอาไว้ด้วยว่าตัวเราเองนะครับมีจุดเป้าหมายมีโกก็จริงทำให้มันไปถึงนะจุดที่ฝันจุดที่หวังแต่อย่าคาดหวังจนเกินไปนะครับเพราะเราไม่รู้หรอกอนาคตคือสิ่งที่เราไม่รู้ถูกไหมปัจจุบันคือสิ่งที่เรากำลังรู้อยู่ปัจจุบันแต่อนาคตเราคือสิ่งที่ไม่รู้อดีตคือสิ่งที่ผ่านมามันคือสิ่งที่เรารู้แล้วแหละแต่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้สิ่งที่เราจะแก้ไขได้คือปัจจุบันแล้วทำอนาคตให้ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่คุณควรทำไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกันนะครับคุณต้องพยายามปลดปล่อยพลังงานในความเป็น toxic ออกไป นะครับพลังงานของการที่เราต้องทะเลาะกันในเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจการมีปัญหากับบางสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนนะครับแล้วเราก็กดดันกันไปกดดันกันมานั่นคือสิ่งที่เราควรปล่อยวางให้เราไปโฟกัสกับความหวังสิ่งดีๆอะไรที่มันเป็น positive รับมันมาใส่ใจ อะไรที่เป็น negative delete ออกไปจากสารระบบแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่านี้นะครับบางทีแล้วอ่ะสิ่งที่มันจะตอบโจทย์คุณได้อ่ะบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวเขานะมันอาจจะเป็นความคิดของคุณนี่แหละรู้ไหมครับว่าความคิดของเราอ่ะมันทั้งสร้างความสุขและมัน ทั้งสร้างความ กังวลหรือความทุกข์ให้กับตัวเรานะครับไม่มีใครสร้างความทุกข์ให้เราได้ตลอดชีวิต นอกจากตัวเราเองไปยึดติดไปเกาะติดอยู่กับมันนะครับนั่นคือสิ่งที่มันควรจะต้องละเว้นแล้วก็ทิ้งมันไป judgment อ่ะมันเหมือนเวรกรรมถ้าเราไม่หลุดพ้นมันไปเนี่ยมันแปลว่าเราก็จะไม่สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังที่ move on ไปเลยถ้าเราไม่มีกำลังใจที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าแต่ The Star มาชาวเมถุนโชคดีตรงที่ว่าคุณมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณมีเป้าหมายนะครับมีความสำเร็จและสุดท้ายคุณก็จะได้ความสุขความสมหวังได้ด้วยตัวเองความสมหวังการคาดหวังกับสิ่งต่างๆมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะหล่อเลี้ยงตัวเองไปนะถึงจุดความมั่งความสนความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความสมดุลที่สุดได้อันนี้คือมีโอกาสที่คุณจะไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าตัวเราเองรู้จักที่จะรักตัวเองแล้วก็พยายามเคลียร์ใจตัวเองให้ดีที่สุดและพยายามอยู่กับความ รู้สึกกับสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจุบันอย่าไปจมอยู่กับอดีตและอย่าคาดหวังกับอนาคตจนเกินไปทำวันนี้ให้ดีที่สุดและอนาคตจะดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ